สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหญิงหน่อยจี้บิ๊กตู่รับผิดชอบค่าสู้คดีเหมืองทองอัคราเองอย่าแตะภาษีของประชาชนเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมโลกออนไลน์แห่ติดแฮชแท็กเหมืองทองอัคราจนกลับมาติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งเมื่อมีการเผยแพร่เอกสารงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเป็นรายละเอียดระบุถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินการระงับข้อพิพาทระหว่างราชอาณาจักรไทยกับบริษัทคิงเกตจากประเทศออสเตรเลียต่างเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักซึ่งล่าสุดคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวระบุว่าบาทเดียวของภาษีประชาชนก็ไม่ควรต้องเสียให้กับความผิดพลาดที่เผด็จการก่อไว้เพื่อไทยเสนอแปรยติตัดงบค่าใช้จ่ายเรื่องข้อพิพาทเหมืองทองอัคราภาษีของประชาชนต้องไม่เสียไปกับความลุอำนาจของเผด็จการหนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ปิดเหมืองทองอัคราด้วยอำนาจเผด็จการโดยคำสั่งหัวหน้าคสช.ฉบับที่ เจ็ดสิบสองทับสองห้าห้าเก้า สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าหัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐเมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐจึงไม่สามารถนำเงินของรัฐที่เก็บจากภาษีอากรของประชาชนมาจ่ายได้ในเมื่อพลเอกประยุทธ์ประกาศชัดเจนจะรับผิดชอบคดีเหมืองทองอัคราด้วยตัวเองก็อย่าพูดเอาหล่ออย่างเดียวโดยหลอกลวงประชาชนไปวันๆค่าสู้คดีรัฐจ่ายไปให้แล้ว สามร้อยแปดสิบเก้า ล้านค่าเสียหายที่จะต้องจ่ายตามมาหากแพ้คดีอีกเกือบ สี่หมื่น ล้านประกาศจะรับผิดชอบเองก็ช่วยควักเงินจ่ายเองด้วยค่ะโดยกรรมาธิการงบประมาณของพรรคเพื่อไทยจะเสนอตัดงบประมาณส่วนนี้ออกทั้งหมดค่ะบาทเดียวของคนไทยก็ไม่ขอจ่ายเป็นค่าโง่ให้เผด็จการขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ